เงินเดือนคุณหนึ่งเข้าแล้วนะฮะ เงินเดือน YouTube เดือนนี้ของคุณหนึ่งได้ทั้งหมด สามหมื่น สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ ก็วันนี้คุณหนึ่งก็มาพูดคุยกับทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้มาอวดอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็มาจะพูดคุยประสบการณ์นะฮะ แล้ววันนี้เงินเดือนคุณหนึ่งเข้าแล้วนะฮะ เงินเดือน YouTube นะครับนะ โอ้วันนี้เดือนนี้ได้เยอะมากๆเลยนะครับได้เยอะมากสำหรับคุณหนึ่งนะสำหรับคุณหนึ่งนะครับ ก็ได้ เงินเดือน YouTube เดือนนี้ของคุณหนึ่งได้ทั้งหมด สามหมื่นแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ตรงนี้ฮะ ขึ้นมา ขึ้นมาเมื่อกี้เองนะฮะ ก็โอเคเลยอ่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นรายได้ รายได้ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับคุณหนึ่งนะครับนะ และหลายๆคนเนี่ย ที่กำลังทำช่อง YouTube นะครับ ก็ ก็อยาก อยากให้ทุกคนอ่ะ อ่า ทำนะครับ เก็บไว้ความทรงจำแล้วก็เป็นรายได้ของตัวเองนะครับ พัฒนาช่องตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำเป็นตัวของตัวเองนี่แหละนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมาบอกทุกคนนะว่า YouTube ได้ตังค์ไหม ได้เงินนะครับ ได้ตังค์ด้วยนะฮะ ได้เงินคือได้ตังค์นั่นแหละนะครับ ก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยทำ ทำช่องได้ ตามมาตรฐานของตัวเองเนาะ คือสม่ำเสมอเนี่ย เชื่อว่า เงินเดือนทุกก็จะเข้ามาทุกเดือนนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงว่าเงินเดือนเข้ายังไงนะครับ แต่ละเดือนเนี่ยทุกคนต้องเก็บอย่างน้อยนะครับ ไม่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเหรียญ นะถ้าได้หนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยต่อเดือนเนี่ยอย่างน้อยในเดือนละ สามพัน อยู่แล้วนะครับ ก็ทุกคนก็ต้องขอให้เราตั้งใจนะครับทำไปเลยให้เต็มที่นะฮะขอให้ได้เดือนละหนึ่ง เดือนละหนึ่งร้อยเหรียญก็ยังดีนะฮะเดือนละสามร้อยสามเออสามพัน สามพันกว่าบาทเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคละนะครับแต่ถ้าใครได้มากก็ขอโอ้โหถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะทำงาน อ่ารับจ้างอย่างอื่นยังไม่เท่ากับรายได้ YouTube นะครับถ้าถ้าได้เหมือนกับคนหนึ่งในเดือนนี้นะสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย ก็ถือว่า อ่าสามารถ อ่า เขาเรียกว่าซื้ออะไรก็ได้อะนะ อ่าสามหมื่นกว่าบาทปีหนึ่งก็อย่างเช่นสามหมื่นแปดเลยเนาะปีหนึ่งก็สี่แสนเลยนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ แต่เชื่อว่าคุณหนึ่งจะได้เดินสามหมื่นตลอดนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคลิปของเราว่าคนดูเท่าไหร่นะครับก็เราต้องรักษาไว้นะครับรักษายอดเหรียญไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็ ขออย่างน้อยนะขออย่าให้ตกนะครับ นะพัฒนาช่อง เดือนละ หนึ่งหมื่น เดือนละ ห้าพัน เดือนละ สองหมื่น สามหมื่น เดือนละแสนหรือเดือนละล้านก็แล้ว อยู่ที่ ทุกคนพัฒนาช่องของตัวเองนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ถามคุณหนึ่งได้นะฮะคุณหนึ่งมีก็อาจจะไม่มีอะไรที่ พูดเหมือนกับนักยูทูบเบอร์คนอื่นหรอกแต่เราคุณหนึ่งก็มาจาก อ่า พื้นๆอ่ะนะครับ พื้นๆก็เลยทำช่องมา ก็ได้ตังค์ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า โอเคนะครับถ้าได้ตลอดยิ่งดีนะครับ นะยิ่งคนหนึ่งก็มีทำงานเป็นราชการเดินประจำไปแล้วนะครับก็ เรื่อง อ่าค่าใช้จ่ายก็คง ไม่ไม่ค่อยเดือดร้อนนะครับแต่ถ้ามีรายได้ YouTube มาอีกถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเอาเงินเดือน เดือนที่เราทำงานเนี่ยเก็บก็ได้นะแล้วมาใช้จ่ายเดือน YouTube ของ YouTube ก็ได้หรือเอาเงินเดือน YouTube เนี่ยเก็บไว้แล้วก็ ใช้จ่ายของเงินเดือนของเราก็ได้นะครับ โอเควันนี้ก็มาพูดประมาณนี้แหละนะครับใครที่ทำ YouTube อยู่นะครับขอให้เราตั้งใจนะครับ อ่าแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับนะอย่าท้อนะฮะทำไปเรื่อยๆ วันไหนทำไม่ได้ก็คือว่า เก็บคลิปเราเป็นความทรงจำของเรานะฮะ วันไหนถ้าได้ก็คือผลพลอยได้อย่างเงี้ยอย่างคนหนึ่งได้นะครับ นะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมีอะไรเดี๋ยวคุณหนึ่งจะ อ่าเมนมาบอกหรือจะทำคลิปตามคอนเทนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มานะครับ นะโอเคนะฮะ อยากถามอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันสำหรับวันนี้ นะก็มาเล่าประสบการณ์ เงินเดือนเดือนนี้ให้ฟังนะครับ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะคนหนึ่งทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ